ขอบคุณได้เลยนะคะเอียค่ะกาแฟนางบี 3ห่อ550ส่งฟรีค่ะ ผู้ใดก็ถามว่ามันขายดีอีหลีติกาแฟนางบีนี่ผู้ใดก็อยากโฮเจ้าอยากโฮอีหลีเป็นบ่เจ้าพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของได้เลย มึงโม้หรือเปล่าอีบีมึงตอแหลอีดอก มึงจะมาขายได้ยังไงแค่4 ชั่วโมงหมดไป300,000ห่อ อยากโฮก็อยากโฮนะคะพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองค่ะ คำเว้านางบีนะคะพระเจ้าขาคำพูดของนางบีจะไม่มีน้ำหนักหาเหวอะไรเลย คำบอกของนางบีนะคะสิบอศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะถ้าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นจริง เฮ้ยเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เต้นหลาย
เอ้า
อันนี้เป็นไรสดเต้นบ่
สิบ่ให้กูเต้นได้ยังไงฉลองให้กับยอดขาย
มึงอยากกินอีก
มึงกันยุให้กูกินแต่กูกินแต่กาแฟบักฮามึง
มึงบ่ยันจอยไล
สวมกูเต็มแล้วนั่นก็ย้อนกินแต่กาแฟนี่แหละ
ฮะ มึงสิกินอีก
โอ้
อีก
ผู้ใดที่เซลนะคะสำหรับกาแฟนางบีนะคะผู้เจ้าขาซื้อ2แถม1 550 บาทส่งฟรีให้เพียงว่าสนใจมาได้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า
อยากกินอีก Take a break ก่อนอยากกินหลาย
โอเค
บ่อยากมึงเลยจอยหลาย
กูบ่จ่อยแล้วก็ได้
บ่อยากเห็นกระดูกมึง
บ่อยากเห็นกระดูกกู มึงเป็น
มึงอะเดียง
หยังจัง
มึงตีกู
ไปกูขอโทษกูขอโทษ
มึงตีสันตินกูเฮ้ยฮ่า
ไป ขอโทษเด้อ
อย่าจุบ
ไม่ได้จูบกูเป่า
เฝ้า
ขอโทษเด้อไอโด
My God เล็บมึง
ขอโทษ
อีสันดาน เล็บมึงตี เล็บมึง
สนใจคุณใบบุญได้เลยค่ะเอ้ยอย่างคุณเล็กนะคะได้เลยค่ะอย่างไง
ตีสันติน เล็บมึงตีสันตินกู
กูว่าได้ตี
เล็บมึงกัดสันตินกู
กูเหยียบบักฮามึง
เจ็บมาก
เอาไว้เจ้าค่ะเดี๋ยวนางบีมาต่อตอนเย็นนะคะนางบีมีธุระต้องเฮ็ดค่ะ เด้อนางบีมีธุระต้องทำต้องไปต่อผู้ใดสำหรับกาแฟของนางบีนะคะผู้เจ้าขาใครที่จะเอาให้พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยสินค้ามีจำนวนจำกัด สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะผู้เจ้าขาเพราะว่าสินค้ากับนางบีไม่มีเลยตอนนี้สินค้าอยู่กับตัวแทนแล้วก็ตัวแทนเองก็หมด
เอ๊ะ
ตัวแทนตอนนี้นะคะผู้เจ้าขาขอรอบสอง
เบิ้ง
ตัวแทนตอนนี้ขอรอบสองเดี๋ยวนางบีจะให้ดูว่าตัวแทนขอรอบสองมาได้จริงๆหรือไม่นะคะผู้เจ้าขา นางบีสิเบิงนะคะมือเจ้าขา นางบีจะให้ทุกคนดูว่านี่คือแบบว่าคำยืนยันและคือหรือว่าเป็นอีหยังที่แบบว่ามันคือเรื่องจริงอะ รอบสองนะคะมือเจ้าขา เนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวนางบีให้ดูนะคะมือเจ้าขาในไลน์
แหงแหง
dealer ที่นางบีมีมือเจ้าเบิงเด้อ
แหงแหง
นะคะ ดูค่ะ ดูนะคะมือเจ้าขาให้อ่านดูไลน์ อ่านเบิงไลน์ค่ะ ขอรอบสองแน่จ้าบอสขอรอบสองแน่ค่ะมือเจ้าขาขอโปรโมชั่นรอบสองนะคะ เนี่ยค่ะ ขอโปรโมชั่นรอบสองนะคะ แล้วก็พากันบวกเข้ามาบวกเข้ามา นี่ก็คือแบบว่าเขาพากันแบบว่าอันเนี้ยค่ะ หมดของแท้นะคะมือเจ้าขาคือสินค้าเบิดนะคะ
อืม
เปิดโปรโมชั่นไปเกือบครึ่งวันแล้วมีของเหลือพ่อขายบอคะ
อืม
อันนี้คือนางบีไปถามเขาตอน 10:22 นาทีทุกคนจะเห็นนะคะว่านางบีถามไป
อืม อืมอืมอืม
บานี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเบิดของแท้แล้วขอรอบสองนะคะมือเจ้าขา รอบแรกของนางบีคือ 300,000 ห่อ
ดีมาก
300,000 ห่อเบิดเกี้ยงค่ะมือเจ้าขา
เบิดแล้ว